ครับผมก็ตูมดีใจนะดีใจแทนคุณยายด้วยจริงๆตูมอยากเป็น เป็นตัวแทนของของลูกหลานที่ให้ให้เห็นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวซึ่งผู้สูงอายุหลายๆคนอาจจะไม่ได้พบกันอะไรอย่างเงี้ยใครที่ก็ตามที่ดูรายการยายตูมแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับไปอยู่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของคุณยายตูมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ปกติยายเป็นคนตลกอย่างนี้อยู่แล้วไหม
เอาจริงๆตูมไม่รู้ คือตูมรู้แค่ว่ายายก็เป็นคนเป็นยายอ่ะแต่ว่าพออยู่หน้ากล้องยายเป็น ยายเป็นเซเลบอ่ะยายเป็นยายเป็นคนที่แบบโบ๊ะบามากแล้วก็ทุกคนสังเกตจริงๆนะครับคลิปของตูมอ่ะมันคือคลิปยาวทั้งคลิปทั้งยวงอ่ะมันไม่ได้เป็นการตัดต่อไม่มีสคริปต์เลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาจาก ข้างในของยายเองหมดเลย
ยายปล่อยของ
ยายปล่อยยายปล่อยของแล้วก็กำลังจะแย่งงานหลานนะครับ
ล่าสุดเห็นแบบมีการเรียกสปอนเซอร์วงลงวง
มี <laughs> คือยายคือเนื่องจากว่าตูมซื้อเรือนไทยให้เขาแล้วตูมซื้อแต่เรือนไทยไงเป็นน็อกดาวน์ครับไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยยายก็เลยเรียกสปอนเซอร์ในช่องยังไงก็เข้าได้นะครับช่อง ยูทูบ ดีเจมะตูมวิวกำลังขึ้นเรื่อยๆ follow ก็จะครบแสนแล้วครับ
แบบนี้เรา
อะไรนะ จริงๆอ่ะค่าตัวเวลามาตูมจะแบบห้าสิบห้าสิบแต่ตอนนี้พอมันเป็นช่วงแรกอย่างเงี้ยตูมจะให้เขาเต็มไปก่อน เออให้เขาเพราะว่าเขากำลังได้ใจไงพอได้ใจอ่ะโอ้โหเงินมาเขารีบอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้งานเขาไม่หนักวันนี้วันแรงงานนะเนี่ยใช่
แต่ว่าตอนนี้เขาดำเนินรายการแทนเราแล้วเพราะเรา
ใช่คือ มันมาจากเสียงตอบรับจากคนที่ดูในโซเชียลด้วยครับว่าอยากเห็นมะตูมกับคุณยายทำรายการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยต้องขอบคุณนะครับขอบคุณแทนคุณยายนะครับผมมีโอกาสคงได้มาออกงานร่วมกัน
คือไม่ต้องรอเบี้ยผู้สูงอายุแล้ว
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเบี้ยผู้สูงอายุแล้วตอนนี้ตรงว่าตูมต้องเรียกว่าเกาะยายแล้วฮะต้องเกาะยายแล้ว
อย่างก่อนหน้านี้มีคลิปในใจกับแอร์ในเขาเรียกเรียกน้ำตาแล้วก็ดูแล้วก็โดนเก็บ
ตามนั้นเลยก็ตามนั้นเลยก็เป็นเป็นพื้นที่ของเราที่อยากจะ บอกความรู้สึกในใจแล้วก็ขอโทษเพื่อนครับ ตรงจริงๆมันก็ happy กับทุกๆคนอยู่แล้วครับแต่กับแอร์มันจะพิเศษกว่าหน่อยตรงที่เราฝ่าฟันมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยใช้พื้นที่ของตัวเอง
รู้สึกว่ามันไม่สูงพอ
เออตุ้มแปลกใจเหมือนกันว่าตุ้มเป็นคนที่แบบ น่ารักขนาดนั้นเลยเหรอตุ้มโชคดีจังที่แบบ โอเคตุ้มรู้ว่าตุ้มอาจจะไม่ใช่คนที่ที่คนรักแบบทั้งประเทศ มันมันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบแต่ว่าตุ้มรู้สึกตุ้มโชคดีจังเลยที่ตุ้มหันไปที่ไหนตุ้มเจอแต่เพื่อนแล้วก็เพื่อนที่เขาจริงใจกับเราจริงๆเพื่อนที่เขาเรียกเราว่าเพื่อนรักเหมือนกันมันไม่ใช่คำว่าเพื่อนมันพูดฝั่งเดียวไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องเป็นสองฝั่งแล้วอ่ะบางทีคนนึงเราบอกว่าเอ๊ะคนนี้เพื่อนเราแต่เราไม่รู้ว่าเขาคิดกับเราหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวแล้วณเวลานี้คนที่ตุ้มมีอยู่ในชีวิตดีหมด
รู้สึกว่าเราเป็นรางวัล
ถือว่าตูมตูมโชคดีดีกว่าตูมโชคดีที่ได้เพื่อนดีๆ
แอมเคยเปิดใจแบบกับแอร์ก่อนหน้าไหมแบบว่า
เคยเคยคุยกันทะเลาะกันครับทะเลาะกันร้องไห้กันแบบก่อนบวชอะครับตอนนั้นประมาณหกชั่วโมงได้ครับ นานมากแอร์เป็นคนคุยไม่หยุดนะฮะแอร์เป็นคนคุยตั้งแต่โทรมาตอนเที่ยงคืนวางสายที่หกโมงเช้า คือตูมรู้สึกแอร์คงเหน็ดเหนื่อยกับตูมมาเยอะเพราะว่าเวลาเขาเจอ feedback ทางมาคบกับตูมไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเฮ้ยตูมอยากให้คนเห็นความน่ารักของตูมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือตูมรู้สึกแบบแอร์จริงๆตูมไม่ต้องการให้คนอื่นรอบตัวหรือคนไกลๆมารักนะแอร์รักตูมไหมเพราะตูมรักแอร์เท่านั้นเลยเราเอาคนใกล้ก่อนดีกว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยน mindset ของเราเราเริ่มปฏิบัติแล้วเราไม่ต้องไปมองคนไกลๆครับเอาคนรอบตัวเราเนี่ยแหละก็เลยเริ่ม
อย่างรอบนึงที่มีดราม่านิดนึงพี่ตูนคอมเมนต์เราไปร่วมงานดิว เออ ยังไงพี่ตูนเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใจอะไร
จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลย วันนั้นขอเล่าหน่อยนะ ตูมอ่ะกำลังจะบินไปต่างประเทศครับ แล้วตูมอยู่บนเครื่องตูมก็ลงคลิปตอนเช้าเพราะว่าตูมอยากแสดงความยินดีกับดิวก็เพื่อนเราท้องอ่ะเราก็แค่แสดงความยินดีลงคลิปเต้นกับเพื่อนปกติเลยและทีนี้เนี่ยมันมีคอมเมนต์ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ตูมก็ตอบกลับด้วยความสุภาพนะตูมตูมตอบกลับได้นะตูมไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยอย่างเงี้ยตูมก็คิดว่ามันไม่น่ามีประเด็นอะไรนะตูมก็เครื่องขึ้นก็ต้อง flight mode ถูกไหมครับ บินประมาณชั่วโมงครึ่งพอตูม landing มาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คุณสกุลตลาเทียนไพโรจน์ไปเม้นตอบ คือพี่ต้นหอมไปเม้นยาวมาก แล้วมันมีประโยคเด็ดก็คือแบบ ถ้าเกิดไม่ได้ดีไม่ได้ก็เอา มือเนี่ยหนีบตรงนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาตูมก็เลยแชทไปบอกต้นหอม ไม่ต้องส่งพลังบวกให้ทุกคนก็ได้เพราะมันเป็นพื้นที่ของไออะไรเงี้ยสุดท้ายก็ต้องลบทิ้งนะครับแต่ว่าพี่หอมเขาเข้าใจพี่หอม
แต่ว่าคอมเมนต์อื่นๆด้วยพี่ตูนที่แบบเขาว่าอะไรเงี้ย จริงๆเราขัดเลยไหม
เอาจริงๆบอกตรงนะหลังๆไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ด่าเท่าไหร่อะครับมันมีเรื่องตูมเพิ่งแบบกลับมาเปิดร้านด้วยคือมันมีอะไรที่ต้องโฟกัสเยอะมากกว่าเสียงด่าทอในโซเชียลครับชีวิตเรามันมีอะไรเยอะกว่านั้นมากๆจริงๆนะก็เลยไม่มีเวลามานั่งอ่านครับเดี๋ยวไว้ว่างๆจะทยอยอ่านย้อนหลังให้นะครับ
ค่ะแต่มันมีอีกหนึ่งอย่างเรื่องผู้ชาย ยังไงคะเหมือนเพื่อนบอกว่าถ้าหาไม่เจอจะหยุดตาม
อะไรนะอะไรนะ
เพื่อนจะหยุดไงเขาบอกว่าเพื่อนจะหา
หมายถึงใคร ต้นหอมอ๋อต้นหอมกับน้องลง ครับเมื่อวานเขาก็มาที่นัวเนียบาร์ครับผม ครับน่ารักดีนะครับ
แล้วอย่างตัวเราเองอะที่ตามติดเขาอย่างเงี้ยเขาบอกเขาจะหาผู้ชายให้เราด้วยเราโอเคไหมพี่ตูน
ไม่ต้องหาให้ตูมดีกว่าครับช่วงนี้อ่าอยากสนใจอุ๊ยไม่อยากตอบแบบดาราเลย แต่มันต้องโฟกัสที่เรื่องงานจริงๆไม่มีเวลาเรื่องอื่นมันต้องโฟกัสที่งานเพราะถ้าคุณมีภาระเป็นหนี้คุณจะโฟกัสแต่งานฮะ
แสดงว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมเปิดใจไหมพี่ตูนว่าไม่ได้ปิด
ครับเรียบร้อยเนาะ
ฝากร้านฝากร้านหน่อย
อ๋ ก็ฝากช่องก่อน ฝากช่อง YouTube ดีเจมะตูมนะครับ แล้วก็รายการตูมสนิทนะครับ เป็นรายการที่เปิดใจกับเพื่อนในวงการ แล้วก็รายการยัยตูมนะครับ ซึ่งตูมทำกับคุณยายนะครับผมทางช่อง YouTube ภาษาอังกฤษเลยครับ ดีเจมะตูมครับ แล้วก็ฝากร้านครับนัวเนียบาร์อารีครับ ตึกอารีฮิลครับผมผมชั้นสองนะฮะเปิดให้บริการแล้วนะครับ เป็นร้านไลฟ์สดคือไม่ได้ไลฟ์สด live band ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไงก็เป็นอาหารอีสานด้วย อยากฝากนัวเนียนะครับ นัวเนียไม่ใช่หมายความว่าเรามานัวเนียกันนะฮะ นัวแปลว่าความนัว เนียคือความใกล้ นัวเนียความนัวที่อยู่ใกล้คุณครับ โอเค
โอเคค่ะพี่
ครับ
โอเค
ไม่ได้เจอกันนานเลยปีกว่า